รอบนี้นะครับส่วนผสมทั้งหมดที่ผมจะใส่เนี่ยผมจะใส่ตัวของหินหนึ่งในแสนทั้งหมดสี่เม็ดครับแล้วก็จะใส่ หินระเบิดทั้งหมดสี่เม็ดแล้วก็ Darklight อีกสี่เม็ดค่า multi จะอยู่ที่ หกจุดสองเจ็ด นะครับก็ถ้าได้เป็นตัวของคาตานะก็ ไม่พ้นหนึ่งต่อหนึ่งหรอก <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าได้มาเป็นตัวของหมัดหนึ่งต่อหนึ่งผมรู้สึกว่าไม่แย่ถ้ามันหลุด rate เป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุด rate แบบซวยที่สุดเลยได้เป็นตัวของเกสซอสเนี่ยผมร้องไห้ผมร้องไห้แน่นอนนะฮะเพราะว่ารอบนี้เราได้สิ่งที่เราไม่อยากได้ไปแล้วสองอันนะฮะก็รอบนี้เราจะเกลืออีกหรือเปล่ารอบที่สามของเราและรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเราจะได้เป็นคาตานะหรือว่าจะได้เป็นทาจิหนึ่งต่อสี่หรือเปล่านะครับมาขอละขออันที่มันดีที่สุดในคลิปคลิปนี้ให้ผมทีได้หรือเปล่าล่ะเดฟแค่นั้นแหละกดไปเลยหืม อุ้ยยาวแบบนี้ มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรวะอันนี้มันคือผมไม่ค่อยใช้คาตานะอันนี้มันคือหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมอะ <laughs>
หรือว่าวันนี้มันจะออกไปเป็นหลุดเลทหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลย
เออมันคือหนึ่งต่อหนึ่งใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะผมว่ามันคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแบบนี้อ๋อ <laughs> มาแล้วครับดาบคาตานะของเราครับโอ้รอบนี้ให้พูดตรงๆเลยโคตรเกลือเลยครับมาครับเรามาลองดาบนิจิลินสีขาวกันดีกว่าครับว่าดาบนิจิลินสีขาวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะฮะแต่ความสวยมันเนี่ยผมยกให้เลยนะโคตรสวยนะครับเออมาลุยกันเลย มาแล้วครับแล้วผมเจอริปเปอร์แล้วครับแล้วมาเลยดีกว่าริปเปอร์ซื้อยาคูนาเลลืออาชื่อคีตาคิเต <laughs>
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
โหดมากเอออืมอืมโหดจัดริปเปอร์คือโดนไม่กี่ทีก็หงายหลังแล้วอะทุกคนดูดิ อืมอืมมาเลยมาเลยสองตัวก็ไม่หวั่นไม่เกรงตายเอาจริงๆก็คือผมเนี่ยยังไม่ได้ลองหมัดด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเนี่ยฟาร์มเพิ่มแล้วได้มาอีกเนี่ยผมจะเอามาตีเป็นหมัดให้ทุกคนได้ดูกันต่อด้วยนะครับจะเห็นได้ว่ามันโหดแบบโหดมากเลยนะครับแต่จริงๆไหมทุกคนคือถ้าไม่ว่างจริงอ่ะไม่ต้องทำแบบผมก็ได้นะครับใช้เพียงแค่ตัวของหิน Darklight ก็น่าจะตีได้อาวุธที่ดีที่สุดแล้วล่ะ